เขารู้สึกอย่างไรที่เราต้องห่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่นะคะจะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นค่ะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็วางลงเอาไว้ตรงนี้ อย่าลืมว่าเป็นพลังงานรวม มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ไม่ต้องจริงจัง ไม่ต้องซีเรียสนะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานของคุณใบแรกเป็น The Empress ราชินีถือไม้ เก้าถ้วยนะคะ พลังงานของคุณนะ เป็นพลังงานของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ แล้วก็คนธาตุน้ำนะ คือตอนนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่าตัวของคุณเองน่ะ พยายามที่จะทำทุกๆอย่างให้มันดีที่สุดค่ะ พยายามเติมเต็มความสุข พยายามที่จะดูแล พยายามที่จะเอาใจใส่นะคะ พยายามที่จะทำให้ทุกๆอย่างแม้ว่าความสัมพันธ์จะห่างกันอยู่ในตอนนี้ ก็อยากที่จะทำมันออกมาให้ดีที่สุดอะ แต่ว่านะคะ เก้าถ้วยใบเนี้ยค่ะ เหมือนคุณเองอะรู้สึกเหมือนกับสิ่ง สิ่งที่ตัวของคุณทำไปอะมันยังดีไม่พอนะคะ สิ่งที่ตัวของคุณน่ะทำไปมันยังเหมือนกับว่า ไม่ได้เท่าที่คุณคิด อ่ะ เหมือนคุณน่ะตั้งความหวังเอาไว้ว่าคุณจะทำแบบนั้นนะ จะทำแบบนี้นะ แล้วมันต้องออกมานะคะ ขนาดนั้นขนาดนี้ แต่ทีนี้ค่ะ ผลที่มันออกมาน่ะ มันไม่เป็นไปดั่งที่คุณน่ะตั้งใจเอาไว้ คุณก็มีความรู้สึกไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะคะ จากสิ่งที่คุณได้ทำ อืม จะเป็นเรื่องของการงานก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องของการงานเนี่ย คุณเองเนี่ยค่ะ เวลาทำงานนะคะ เวลาใจเย็นเนี่ย ผลงานของคุณจะออกมาดีมากค่ะ แต่พอเวลาคุณใจร้อนนะคะ ผลงานของคุณจะออกมาเละเทะไม่เป็นท่าเลย ก็ต้องได้มีการแก้นะคะ ก็ต้องได้มีการปรับ ถ้าเป็นการงานนะคะ จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ แต่บอกได้เลยว่าคุณน่ะสามารถที่จะจัดการทุกๆอย่างได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ เนื่องจากพลังงานของ The Empress เนี่ย เป็นพลังงานของคนที่พร้อมที่จะปรับตัวนะคะ พร้อมที่จะ ทำให้สถานการณ์ที่มันแย่ๆอะค่ะ กลับมาเป็นสถานการณ์ที่ดีนะคะ แต่แค่บางครั้งอารมณ์อะค่ะ มันก็ทำให้คุณเองอะผิดพลาดนะคะ ไปในบางสิ่งบางอย่างได้เหมือนกัน นี่คือพลังงานเด่นๆนะคะ ในฝั่งของคุณนะ อ่ะแล้วมาดูนะคะ พลังงานในฝั่งของเขานะ The Sun นะคะ อืม หนึ่งไม้นะ The Lover นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ พลังงานของคนราศีเมถุน พลังงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ อืม ก็ต้องบอกว่านะคะ คุณน่ะ ถ้าเราดูจากหน้าไพ่ตรงนี้นะ คุณก็ยังเป็นคนที่ยังอยู่ข้างหน้าเขานะคะ คุณยังเป็นคนที่เราเคยได้อธิษฐาน เคยได้ขอพรนะคะ เคยได้ เอ่อ ทำสิ่งดีๆร่วมกันมานะคะ ตัวของเขาเองเนี่ยก็ยังคงมีความรู้สึกนะคะว่าต่อให้อะไรจะเกิดขึ้น ต่อให้เราจะไกลกันนะคะ แต่ทุกๆอย่างที่เขามีให้กับคุณนะคะ ในพลังงานของเขานะคะ มันก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม แล้วตอนนี้เหมือนตัวของเขาเองนะคะ ก็พยายามนะ พยายามที่จะทำให้ในฝั่งชีวิตของเขาอะค่ะ มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้แบบรวดเร็วนะคะ สามารถทำให้เขามีความโดดเด่น มีชื่อเสียง มีทรัพย์สินเงินทองนะคะ ที่มันมั่งคั่งแล้วก็มั่นคงมากขึ้น แต่ดูเหมือนว่าตัวของเขาเองเนี่ย ในช่วงระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา มันมีบางอย่างที่มันตะกุกตะกัก มันมีบางอย่างที่มันก็ยังไม่ได้ดั่งใจทั้งหมด แต่เขาเองก็ไม่ได้ลดละความพยายามนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าทั้งคุณและเขาแม้จะไกลกันจากพลังงานของคุณและเขาที่ออกมานะ ก็ยังคงมีความรู้สึกมั่นคงให้กันและกันเหมือนเดิมนะ ไม่ได้มีอะไรนะคะ แตกต่างกัน เพราะคุณเองก็เติมเต็มความรู้สึกให้กับเขา เขาเองนะคะ ก็พยายามทำให้มันสม่ำเสมออะ เหมือนตอนที่เราอยู่ใกล้กันเนาะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยการห่างกันเนี่ยมันเป็นเพราะการห่างกันที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะนะคะ อ่า มาตอบคำถามกันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ ที่เรานะคะต้องห่างกันต้องไกลกันนะ ห้าไม้นะคะ เก้าเหรียญ ราชินีเหรียญ อืม อัศวินถือไม้นะคะ สองถ้วย อ่ะ เราไพ่สองถ้วยนะ ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งเดียวกับ The Lover เลยนะคะ คือตอนนี้แม้ว่าจะไกลกันเนาะ คุณก็ยังคงเป็นคนที่อยู่ในใจของเขาเพียงหนึ่งเดียวนะคะ คุณก็ยังเป็นคนที่เขาเองมีความรัก มีความปรารถนาดีให้นะคะ ซึ่งนะคะจากการที่ไกลกันห่างกันในตอนนี้เนี่ย เขาเองนะคะก็จะพยายามอะนะคะ พยายามทำให้คุณสบายใจ พยายามทำให้คุณเห็นถึงความตั้งใจของเขา พยายามทำให้คุณเห็นถึงสิ่งที่ตัวของเขาเองนะคะ ได้เคยพูด ได้เคยวางแผนกับคุณเอาไว้นะ ว่าตัวของเขาเองนะคะ จะพยายามนะคะ เก็บเงินเก็บทอง จะพยายามที่จะทำให้ความรักของเรานะคะ ได้มาอยู่ใกล้ๆกัน เพราะไพ่ใบเนี้ยค่ะ มันเป็นไพ่ของการที่เราได้มาอยู่ใกล้ๆกันนะคะ อย่างมีความสุขในอนาคตอะนะ แล้วนะคะ ความรู้สึกของเขาในตอนที่ห่างกันเนี่ย ก็มีความหึงนะ มีความหึง มีความหวงขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ฝั่งของคุณเองอ่ะ บีก็มองว่าก็มีเหมือนกันแหละ ในบางครั้งอ่ะนะ ที่เราแบบไม่ได้มีเวลาให้กันเหมือนเดิมนะคะ อาจจะมีการคุยกันน้อย อ่า หรืออาจจะมีบางอย่างที่เราอาจจะเงียบๆกันไปนะคะ หรือมีการใช้คำพูดจาที่ไม่น่ารักใส่กันเนี่ย เพราะมาจากความหึงหวง เพราะกลัวว่าอีกคนนึงเนี่ยค่ะ จะเปลี่ยนไปหรือเปล่า จะเปลี่ยนใจหรือเปล่าแบบนี้เนาะ แต่ถ้าตามหน้าไพ่ก็บอกได้เลยว่าทั้งคุณและเขาต่างคนต่างก็ยังคงมีความมั่นคงให้กันและกันนะคะ ในความรู้สึกของเขาในตอนที่ห่างกันไปเนี่ย มันก็เป็นความรู้สึกที่ตัวของเขาเองก็อยากที่จะให้สถานการณ์ต่างๆนั้นดีขึ้น ไม่อยากให้เราต้องมาทะเลาะกัน เพราะไพ่ห้าไม้ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยค่ะ เดิมเลยอยากมันเป็นด้านนี้ใช่ไหมคะ อ่า มันก็เหมือนกับว่าจะมีการขัดอกขัดใจกันนะคะ จะมีการทะเลาะกันเนี่ย มีการห้ำหั่นกันเนาะ ในเรื่องของคำพูดนะคะ หรือแม้กระทั่งความรู้สึก แต่ว่าในตอนนี้ค่ะ ไพ่มันออกมาในด้านนี้ บีบอกได้เลยว่า เขา จะทำให้สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยค่ะ กระทบกระทั่งกันนะให้น้อยที่สุด เพราะตัวของเขาเองก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ ได้อยู่คู่กันไปอะถึงแม้ว่าในตอนนี้นะคะ อะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันจะยังไม่สามารถนะคะ ที่จะมาอยู่ใกล้ๆกันได้ในตอนนี้นะ แต่เขาเองก็ มองเอาไว้แล้วว่าในอนาคตอะ มันจะต้องดีขึ้นกว่าเดิม ในอนาคตนะคะ จะต้องได้มาอยู่ใกล้กัน เพราะตัวของเขาเองเนี่ย ช่วงเวลาที่ห่างกันไปอ่ะ มันก็เป็นช่วงเวลาที่ทำให้เขาเองนั้น มีความเข้าใจในความรู้สึกด้วยว่านะคะ เขาชอบคุณจริงๆ เขาต้องการมีคุณในชีวิตจริงๆนะคะ ไม่ได้อยากที่จะให้เราต้องมาไกลกันแบบนี้ตลอดนะคะ อยากให้เราได้มาอยู่ใกล้ๆกันนะ อยากให้เราได้มีอนาคตร่วมกันนะคะ อยากให้เราสองคนนะคะ สามารถนะคะที่จะเดินไปข้างหน้านะคะ แล้วก็เป็นความสุขของกันและกันได้จริงๆ อ่า แล้วดูจากไพ่ Oracle ที่ออกมาตรงนี้นะ บีก็ย้ำเลยนะคะว่า การที่ห่างกันในในตอนนี้ค่ะ ความรู้สึกของเขาเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่เขารู้ว่าในตอนนี้น่ะมีภาระหน้าที่นะคะ เขารู้ว่าในตอนนี้คุณก็มีภาระหน้าที่ เขาก็มีภาระหน้าที่นะคะ ที่ต้องได้รับผิดชอบ อ่า เพราะฉะนั้นเราเนี่ยค่ะ มันจึงเป็นความรู้สึกที่ออกมาในลักษณะของการเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ คุณและเขาอาจจะมีอายุที่แตกต่างกันก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันมีไพ่ของความแตกต่างทางด้านของอายุอยู่นะคะหรือจะแตกต่างกันในด้านอื่นก็ได้ค่ะ หน้าที่การงาน หน้าตาทางสังคม คือได้หมดเลยนะคะ แต่เขาเองนะ บีย้ำเลยนะ เพราะไพ่มันออกมาย้ำนะคะว่า เขาก็อยากเป็นคนที่มีความสุขร่วมกันกับคุณนะคะ เขาก็อยากเป็นคนที่ให้เราได้มีโอกาสเส้นทางวันข้างหน้าด้วยกันจริงๆ อยากให้เรามาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ไม่อยากจะให้เราต้องไกลกันแบบนี้ตลอดนะคะ แล้วเขาก็หวังนะ หวังว่าวันนั้นนะคะ มันจะเกิดขึ้นในเร็ววัน เพราะตอนนี้บีบอกได้เลยว่าเขาพยายามนะคะ พยายามผลักดันตัวเอง พยายามตั้งอกตั้งใจนะคะ แล้วก็จะรักษาคำพูดนะคะ ที่เขาเคยได้ให้สัญญากับคุณเอาไว้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาอะไรก็ตามนะคะ แต่เขาเนี่ย คอยสืบ คอยมอง คอยส่อง คอยดูคุณอยู่นะ เหมือนคุณเองก็เหมือนกันค่ะ คุณเองก็อาจจะคอยมอง คอยดู คอยส่องเขาอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วต่างคนต่างก็ยังคงมีความห่วงใยซึ่งกันและกัน แม้ว่าในเวลานี้จะห่างไกลกันก็ตามนะคะ ความรู้สึกของเขาเนี่ยยังคงมั่นคงอยู่มากๆเลยนะ อ่า มาดูพี่นางฟ้านะคะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้ความรักจะยังไม่สมหวังนะ แต่ในอนาคตนะคะ คุณและเขาจะมีความรักที่มั่นคงมากขึ้นแน่นอนค่ะ คุณและเขามีความเป็นคู่ทวินเฟลมของกันและกันอยู่นะคะ ความโชคดีในความรักจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะ ขอให้คุณจงมั่นใจนะคะ อืม คือความสัมพันธ์เนี้ยน่าจะได้มีการอธิษฐานขอพรนะคะ น่าจะได้มีช่วงเวลาที่คุณและเขานะคะ ได้ไปทำบุญร่วมกันละ บีมองว่าเป็นแบบนี้สำหรับบางคู่นะ อย่าลืมว่ามันเป็นพลังงานรวมนะคะ พรนั้นนะคะจะสำลิดผลด้วยล่ะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ค่ะ บางเรื่องนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันคิดแล้วไม่สบายใจนะคะ ย้ำคิดย้ำทำนะ กับสิ่งเดิมๆที่มันอาจจะเคยผิดพลาด อาจจะเคยผิดหวัง อาจจะเคยเสียใจนะคะ ปล่อยมันไปก่อนก็ได้นะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องนำมาทำให้ทุกข์ทรมานใจในปัจจุบันเนี่ยค่ะ คุณทั้งสองคนนะคะ มีกามเทพนะคะ ที่แผงสอนรักให้คุณรักเขาได้มารักกัน ได้มารู้จักกันนะ ถึงแม้ว่าบางครั้งสถานการณ์ในความสัมพันธ์มันอาจจะมีช่วงเวลาแห่งความอึดอัดนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นความเข้ากันได้ระหว่างคุณกับเขานะ หนึ่งเลยอะค่ะ ก็อาจจะมาจากการที่คุณรักเขานะคะ รักกันแบบคนโตๆเนาะ รักกันแบบเข้าใจ รักกันเหมือนกับว่าเข้าใจใน เอ่อ หน้าที่การงานของอีกคนนึงนะคะ ว่าอ่ะเขาก็ต้องมีเวลานะคะ ส่วนตัวมีเวลาในการทำงานก็รู้ว่ายุ่งนะคะ แล้วก็เตรียมความพร้อมนะคะ ในความมั่นคงด้วย เพราะฉะนั้นเราเนี่ยคุณรักเขาก็จะไม่ค่อยงองแงงกันเท่าไหร่อะแต่มันอาจจะมีบ้างนะคะ ที่แบบน้อยใจนะคะ ที่ไม่ ที่มีเวลาให้กันน้อยลง แต่มันก็จะไม่ได้บ่อยหรือว่าเป็นประจำนะคะ อืม ส่วนใหญ่เราจะเข้าใจกันมากกว่า พี่นางฟ้าใบใบสุดท้ายนะคะ ก็บอกว่าอยากให้คุณมองความรักนะคะ ในมุมมองที่ต่างออกไปจากเดิมนะคะ แล้วก็ปรับตัวเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นนะ จะทำให้ความรักของคุณและเขาเนี่ยค่ะ สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงนะคะ มาดูวันเกิดวันที่ราศีเพิ่มเติมนะคะ ราศีตอนต้นคลิปและท้ายคลิปแชร์ร่วมกันได้เลยนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ราศีธนู หรือคนที่เกิดวันที่ เก้า คนที่เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด ราศีเมถุนนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สาม คนที่เกิดวันที่ หก นะคะ หรือว่าราศีกันค่ะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี ยี่สิบเจ็ด สี่สิบหก ห้าสิบ ยี่สิบเก้า สามสิบ และ สามสิบสอง นะคะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ